ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ยมันมันเงียบอย่างนี้วะ ไปดีกว่า
ไม่มีอะไรสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปสรรหาแนวกินกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ ช่วงกลางวัน เราก็มากิน อาหารญี่ปุ่น ร้านใกล้ๆบ้านนี่เอง ร้านประจำใกล้ๆบ้านนะคะ เอ๊ะสำหรับมื้อกลางวันก็เป็นอาหารญี่ปุ่นจบไปแล้ว มากินกันต่อกับมื้อค่ำกับนี่เลย ไก่นา หมาล่ารสเผ็ดรสแซ่บนัวถึงใจ นี่แนวกินอีกแล้ววันนี้นะคะ
โรงเบียร์มันมีค่าใช้จ่ายมันไปขายถูกมันก็อยู่ไม่ได้ แต่เบียร์มันไม่แพงนะเว้ยเบียร์มันโอเคนะเพราะแต่เบียร์มันทำเองไง
ลง วันนี้มานั่งที่โล่ง เออที่แบบ open air นะครับ
เข้าฤดูหนาวแล้ว อากาศดีแล้ว
อากาศเย็นเริ่มมาแล้วนั่งข้างๆน้องหมี กับน้ำตก เอ้ยน้ำพุ <laughs> มีน้ำตก นั่งข้างๆน้องหมีเบย เนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะ ร้านอาหารมันก็ซบเซาใช่ไหมอันนี้เขาก็เริ่มกลับมาละ เราก็มานั่ง นั่งบรรยากาศ open air ไม่ร้อนนะคะวันนี้ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วด้วย ห้องแอร์ก็มี แล้วก็มีค็อกเทลบาร์ พัดลมยังเอาไว้เป่ายุง <laughs> อืมเวที เมนูค่ำนี้นะคะ เห็นไหม ยำยอดกฐิน หากินยากอยู่เพราะว่า ยอดกฐินเนี่ย <laughs> หายาก พักหลังนะ อืม เดี๋ยวเขี่ยให้ดูซะหน่อย เขี่ยเฉยๆ ยังไม่ได้ กิน ยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง <laughs> เขี่ยกลับ อันนี้นะคะสำหรับเมนูนี้นะ ไก่บ้าน หมาล่า เป็นพริกหมาล่านะ การตกแต่งก็น่ากิน หอมหมาล่าออกมาเลยอ่ะ อืม
อิ่มตาอิ่มใจแล้ว ก็มาฟังแง่คิดดีๆ ท้ายคลิปกันนะจ๊ะ คนที่มีชีวิตที่ดีจะไม่ยุ่งเรื่องของใครนะจ๊ะ ฝากไว้ให้คิด
ลองคิดดูนะ คนที่ชีวิตเขาดีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเวลาไปยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะชีวิตของเขาทุกวินาทีเนี่ย มันมีประโยชน์และมีคุณค่ามาก ส่วนคนที่ไม่ค่อยมีสาระแก่นสาร ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรให้ภาคภูมิใจเนี่ย เขาก็มักจะมีเวลาค่อนข้างมาก ในการไปยุ่งเรื่องของคนอื่น คอยจับผิด คอยหาจุดบกพร่องในชีวิตของคนอื่น เพื่อมาทำให้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็แทบไม่มีเวลาในการขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย คนแบบเนี้ย มานึกๆดูก็น่าสงสารนะคุณโยม